BMW F850 GS นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Exclusive Style เป็นตัวท็อปนะ รถปี 2022 วิ่งน้อยมากนะครับ 4,600 กิโลนะ ใครเล็งตัวนี้อยู่นะครับ ไมล์ 4,000 กว่าโล อย่าพลาดเลยนะ book service คู่มือกุญแจสำรองมีมาครบนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ยางกันเลยนะ ได้เป็น Michelin Anakee นะครับ ดูดอกเหลือๆเลยวิ่ง 4,000 กว่าโลนะครับ ใช้งานกันยาวๆ สเตอร์นะครับ โซ่สวยๆ ดิสเบรกสวยๆนะ ปี๊บมา 3 ใบพร้อม rack นะครับ สัมภาระบรรจุได้เยอะเลยนะ ท่อนะครับปลายคาร์บอนนะสวยงามโซ Akrapovic นะครับ ตัวรถสภาพเนียนมากนะ โช้คหลัง sub tank ไฟฟ้านะครับ นี่ฝาครอบเครื่องเดิมๆนะน็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะ แคชบาร์บนล่างเต็มนะครับ ของ Motowolf นะ สปอตไลท์ก็ของ Motowolf นะครับ ให้ดูหม้อน้ำใกล้ๆเลยนะครับ ตัวรถสวยงามมากๆนะ นี่ดูคอท่อเนียนๆนะ เครื่องยนต์สะอาดนะครับ ปั๊มเบรกดิสเบรกเป็น Brembo นะ เป็นดิสคู่ด้วย โช้คหน้าได้ upside down นะครับ ตัวนี้การ์ดแฮนด์มีมาเรียบร้อยนะครับ ชิวหน้าทรงสูง GS มีมาให้แล้วนะ การ์ดไฟหน้าก็มีมาให้แล้วนะครับ ไฟหน้า LED ใสๆเลย มาดูตัวรถฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สวยเนียนนะคันนี้ นี่ที่ยึดแก้วน้ำก็มีมาให้ครับ ดูสภาพน็อตต่างๆ นะ ดูความเนียนนะครับ โซ่สเตอร์พร้อมใช้งานเลย นี่ไฟท้ายเป็น LED นะ เบาะสวยๆนะครับ นี่ครับสีพิเศษนะของตัว Exclusive นะครับ สวยงามมากๆ วิ่งน้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอดูเลขไมล์นิดนึงนะ 4,683 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ที่ยึดโทรศัพท์ก็มีมาให้เรียบร้อยนะ คันนี้เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ไมล์นี้หายากนะ ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับ ตัวรถสภาพดีมากพร้อมออกทริปเลยนะครับ คันนี้นะ เราตั้งไว้ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ป้ายแดง 599,000 นะ ประหยัดไป 200,000 กว่าบาทนะครับ เกือบ 300,000 ยังไม่รวมของแต่งเลยนะคันนี้ ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ